ยมากินอันนั้นอิหยังวะ
ไก่ทอด
ไก่ทอด
กรอบ
ซี่โครงไก่ ซี่โครงไก่ทอดพี่น้อง ซี่โครงไก่ทอดโครงเขาเรียกว่าโครงไก่ทอดแล้วก็น่องไก่สองน่องแล้วก็โครงทอดสองโครง มันแซ่บ แห่นกินเอา กระโดดลงจาน
อืม
เรียกเพิ่นกินแน่เอา
เพิ่งทอดมาร้อนๆ
เรียกคนดูกินด้วย มากินไก่ทอดด้วยกันนะคะเหรอ มากินไก่ทอดน้ำยีหลาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องฟังไปทุกคนทุกคนเด้อเข้ามา ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้อีหลาน้อยนะเด้อพี่ รีบเว้าก่อนเดี๋ยวไอ้โทรศัพท์มันจะตัด เอายายแก้วกินอย่างจับๆอยู่นอกวงมาดิ ยายแก้วกินฝรั่ง <laughs> ยายแก้วกินฝรั่ง แล้วมันก็จะมีแคนตาลูปนะ แคนตาลูป แคนตะอะไรนะแคนตาลูปเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน เดี๋ยวจะแก้วถ่ายรูปไว้กัน one two three
แพะเลย
ถ่ายรูปเก็บไว้กัน มาเด้อพี่น้องเด้อ มาจากโรงเรียนจ้ะ มาจากโรงเรียนก็หิวก็ล่อโลด ล่อแบบนี้กินแบบง่ายๆเสียจ้ะ กินแบบง่ายๆกินแบบแซ่บๆบ่มีแจ่วจ้ะมื้อเนี่ย ไม่มีแจ่วไม่มีแจ่วจิ้ม มันไม่ได้ตับปลาร้าไหมพี่น้องตับปลาแดกอ่ะ เด็กน้อยไม่อยากให้กินปลาแดกไหม มันเป็นปลาแดกดิบ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยที่สุดก็จุกตรงโครงไก่ <laughs> มันก็จะดังมีมาจากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นพัดลมเด้อ เอ๊ะเสียงมันดังอะไรวะเป็นฮอเลยเจ้บ่แม่นหรอกจ้ะพัดลมจ้ะ ซี่โครงไก่ ซี่โครงไก่เลิศๆ
ใหญ่ๆ
<laughs> เสียงกรอบพี่น้อง เสียงกรอบมันน่ะป๊าดกูน่ะ มันน่ะ กรอบเสียงกรอบพี่น้องนางกรอบกรอบกรอบนั่น ปื๊ดแป้งกรอบๆยั่วๆเลยพี่น้องกูน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นแซ่บ เนี่ยน่องไก่เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นบ่แซ่บคือซี่โครงมัน <laughs> น่ะ ปื๊ดคันมีน้ำจิ้มไก่เนาะพี่น้องเนาะน้ำจิ้มไก่ยั่วๆหวานๆเปรี้ยวๆไหม
ร้านนี้ไม่ต้องกินก็ได้
เออมันมีรสชาติอร่อยเลยใช่ไหม
อืม
มันปรุงมาเลย เอาปรุงรสชาติมาเลยพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวยั่วๆ หิวหลาย มาจากโรงเรียน ที่กินเขาเนาะตะกร้า <laughs> ที่กินเขาเป็นตะกร้า entertain เขา <laughs> entertain ยายแก้วก็จิ้มนี่แล้วยายแก้วก็กินฝรั่งนี่แล้วเนี่ยกรอบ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 เลยเนาะ ฝรั่ง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ กินก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้อีหล่าหน่อยนะเด้อจ้า <laughs> รีบมารีบเฝ้า กลัวจะไม่ได้คลิป แม่ ซื้อซี่โครงไก่มาให้หนูหน่อยหนูจะไปถ่ายหนูจะไปอัดวิดีโอลง YouTube <laughs> มากินซี่โครงไก่เลยเดี๋ยวงั้น กินแต่ซี่โครงไก่แหละมันจังถูกดีว่างั้น ซี่โครงไก่เนี่ย3 ชิ้นเนี่ย20 บาทพี่น้องแล้วก็ไอ้น่องมันเนี่ยน่องละ10 บาท เป็ดทับคันเป็นน่องนะ คันเป็นน่องอ่ะน่องละ10 บาท คันเป็นโครงมันอ่ะ คันเป็นโครงอ่ะ3 โครง20มันถูกกว่ามันก็เลยเอาแบบโครงด้วย
เดี๋ยวกิน
นั่น กินฝรั่ง
ใช่
เดี๋ยวจะไม่ได้กินฝรั่งอ้าง กรอบไหม
เย็นฉ่ำ แช่มาทั้งวัน
เออ
ใกล้จะหมดแล้วเหลือฝรั่ง
เอาคลิปเอานั่นหน่อยกินเคนตาลูปอ้างอีกหน่อยนึง
สองแพ็ค
กินเคนตาลูป ชวนพี่ป้านะอากินแคนตาลูปด้วยแล้วก็ปิดฉากสุดท้ายคือยก ถาดไก่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแคล้วคลาดอันตรายทุกสิ่งทุกประการเด้อพี่น้องปองไป ฝากอีหล่าน้อยไว้เด้อจ้า ยกจานขึ้นไปนิดหน่อยยกจานขึ้นไปตรงไอ้นั่นที่แม่จะถ่ายรูป
ใช่ไหม
6 นาทีแล้ว
ไก่
คันเลยเวลาบ่ได้เด้อพี่น้องเลยเวลาไปหลายนาทีปุ๊บมันจะบ่ได้นั่น มันจะบ่ได้ไอ้ลง TikTok ได้ เออ ยกจานไปเดี๋ยวแม่จะถ่ายหนึ่ง one two three หัวล่อหน่อย หัวขาดด้วยแหละ <laughs> แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย